3 2 1 โยสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Zone4 นี้นะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็น patch ของเรื่องตกปลานะครับ มีของยัดเข้ามาในตกปลาวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม ชื่อว่ากล่องฟาร์มนะ เป็นของใหม่ที่เข้ามาในเบ็ดตกปลานะครับ ก็เพิ่งตกได้มาสดๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ 3 2 1 โอ้โห ได้เสื้อนะ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ได้เสื้อ ไหนเป็นยังไง อุ้ยเท่ เท่มาก เท่มาก ก็เป็นเสื้อที่โอเคนะ ตัดโอเคเลยนะครับสำหรับสายถึกแล้วก็สามารถทำเป็นตัวทุบได้นะครับ ถ้าแก๊งไหนมีก็ ผมว่าโอเคแหละ เลือดก็โอเคกว่าเดวิลด้วย แล้วก็ คือเหมาะ สำหรับผมว่ามันเหมาะสำหรับตัวทุบมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวทุบบวกถึกด้วยก็จะได้เลือด แล้วก็ จะได้ทั้ง SP โอ้คุ้มเลยโอ้แต่ว่าเสื้อเท่นะ นี่ถ้าเอามาทับโคนนี่ก็เฟี้ยวไปอีกแบบหนึ่ง ทั้งหมดก็ ประมาณนี้นะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ